สวัสดีครับพี่น้องมื้อนี้สิอัน พามาถ่ายวิดีโอ ของวันที่เท่าไหร่ก็บ่รู้ของมิถุนายนพ.ศ. 2563เนาะพี่น้องเนาะข้อยก็ได้ปลูกอันโป๊ยเซียนไว้เนาะพี่น้องเนาะบาดนี้เพิ่นก็งาม พอเพิ่นงามแล้วข้อยก็เลยอยากสิถ่าย ลงวิดีโอให้ เพื่อนๆหรือพี่น้อง ลุงอาตายายอิหยังไปสละเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นมัก อันฮักสวนเนาะ คนที่มักสวนเนาะพี่น้องเนาะมักดอกไม้มักเฮ็ดกับข้าวมักเฮ็ด สวนน่ะนะพี่น้องก็เข้ามาเบิ่งข่อยได้เด้อพี่น้องเด้อสาวอุบลอยู่ต่างแดนเด้อ นั่นล่ะถ้ามักก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นางนำแน่ เป็นน้องใหม่ จ้า จังไดกะ นี่ล่ะพี่น้องก็งามตัวล่ะสีสวยสวยพี่น้องเอ้ย ข่อยก็จักสิว่าจังใดพุ่นน่ะ เจ้าเอ๋ยเจ้าเอ๋ยพุ่นน่ะ เป็นพุ่มเป็นพุ่มอยู่เนาะ พุ่มอันนี้ก็ยังบ่พอได้พี่น้องทั้งอัน นี่ก็จ้ะ เดี๋ยว ก็สิพามาเบิ่งเนาะเนี่ยพี่น้องเบิ่งเอา เดี๋ยวเอาลงต่ำๆเนาะนี่ก็สิได้เห็นเนาะ ได้เห็นได้งามเลยเห็นบ่เห็นฮอดเจ้าของ ผู้เที่ยบ่ได้โซ่เจ้าของเด้ค่ะพี่น้องบ้านนี้ สิเริ่ม อันถ่ายกับเจ้าของละเพราะว่า มันเป็น อันนั้นเนาะพี่น้องเนาะมันจะงามวิดีโอ มื้อนี้เป็นวันอังคารจ้ะพี่น้องข้อยก็เลยใส่สีชมพูวันอังคารข้อยก็บ่ได้ใส่ทุกสีดอกเด้อทุกอันนั้นดอกพี่น้องแล้วแต่ แต่ว่าสีชมพูนี่นางมักแห้งนะ นางมักแห้งนางก็อยากใส่ เมื่อนางอยากใส่นางจะนั่นเห็นบ่ เฮ้ยพี่น้อง เดี๋ยวสิพาย่างออกไปข้างนอกเนาะ ย่างเข้าไปข้างนอกไปเบิ่งข้างนอก เพียเพิ่นใส่ได้เนาะเห็นบ่ เห็นบ่งามบ่พี่น้องโอ้ย ความสวยความงามเพิ่นบ่ได้ธรรมดาเนาะพี่น้องเนาะ นี่ละเพิ่นบอกว่า ปลูกของไว้ก็บ่ได้เสียหลาย พอมันเป็นดอกขึ้นมามันก็ให้เฮาได้ชื่นชมเพิ่นอย่างเต็มที่ ดอกเพิ่นก็สิบ่โรยไว้เนาะพี่น้องเนาะเพิ่นก็สิงามเพิ่นก็สิเป็น เพิ่นนั่นสิเป็นอุ้ยโดนพี่น้องนี่ หลายสีนะพี่น้องเพราะมันแดดส่องมา มันสิออกชมพูแน่แดงอมส้มอมแดงอมเปรี้ยวอมหวานอมทุกอย่างแหละเนาะพี่น้องเนาะนี่ล่ะความสวยงามพี่น้อง โอ้ยไม่ใช่ เบิ่งไปนำกันจ้ะบ่แม่นอยู่อันนี้เด้บ่แม่นอยู่บนเด้นี่ อยู่ออสเตรเลียเด้อพี่น้องเด้อออสเตรเลียนะคะ อันปลูกนี่หยังของคนไทยเมืองไทยเฮานี่ก็สิขนมาปลูกให้หมดก็สิหา มาปลูกให้มันได้ครบนะพี่น้องเพราะว่าหนึ่ง เพราะว่าเฮามักเฮ็ดสวนเนาะพี่น้องเนาะมักเฮ็ดไร่เฮ็ดสวนเฮ็ด เดี๋ยวข้อยสิพาย่างไปข้างนอก โอ้ย น้ำก็สิปากน้ำ เห็นบ่ ฝั่งพี้แฮงงามพี่น้อง อันยอดลงฮอดขี้ดินเลย เจ้าเห็นบ่ ยงเยอะๆ พุ้นน่ะ โอ้ย เพิ่นตอมาใส่แดดเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นตอมาใส่แดด ภาษาอีสานเนี่ยเว้าสุดๆ ก็คือตอ ตอก็คือว่า ตะเว็นเข้ามาหาเพิ่นนี่ เพิ่นสิแล่นหาตะเว็น ฟ้าวสูดเอาออกซิเจนจากตะเว็นเข้ามาหาเจ้าของเนาะพี่น้อง เพิ่นก็สิดึงไว้ ไว้ใช้ยามมื้อเว็นพี่น้อง สวยมาเพิ่นก็สิฮ้อนเนาะ เพิ่นก็สิได้เอาใช้ยามมื้อเว็นเนาะพี่น้อง โอ้ย แต่ละข้อยก็บ่ได้เก่งดอกเรื่องอันวิทยาศาสตร์ทะเลเสิร์ช ข้อยคิดเอาของข้อยซื่อๆ ข้อยบ่ได้ไปคิดว่า โอ้ย เบิ่ง เบิ่งพี่น้อง ไม่อยากพากย์เลยนะคะ <laughs> ดัดเสียงไปนำพี่น้อง โอ้ย งาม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 พี่น้อง นั่นละ จังใดคลิปนี้ก็สิได้เอาไว้ส่ำนี้ก็ก่อนเนาะพี่น้องเนาะ ถ้ามักก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามแม่นางนำเด้อ สาวอุบลอยู่ต่างแดน ขอบคุณหลายๆ ค่ะพี่น้อง ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย see you bye.